คลิปแล้ว
แน่เรื่องจัง จริงอ่ะ ไหน แต่จริงเลย เอ้า ผมไม่ได้จับหรอวะ
คนอื่นคงไม่ถือสาหรอก
คุณจับตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้เนี่ย
ตอนที่พี่ยังไม่ร้อนใช่ไหม
ตอนที่ร้องเลย
มาไม่มีเสียงดีกว่า
ไม่เป็นไร
ไอ้แจ๊ดแม่มันก่อกวนชาว
โอ้ย
ป้อมตู
ชิบหายแล้ว
พี่พอพี่รู้ว่าไม่หัวเราะอ่ะพี่ก็เออมันก็เปิดได้นะแต่พี่ก็อยู่ไม่ได้นะก็บอกว่าเปิดไม่ได้
เก่ง เก่งจริงๆ
ป้อมใจเย็นป้อมพี่เป็นกำลังใจให้ป้อมอยู่
ช่องอุตปินเนี่ย
มาเนี่ยแหละ เดี๋ยวว่าเป็นไรหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ทำฮะ อร่อยฮะ เออเนาะเดี๋ยวแม่ทำไม่ต้องไม่รู้อะไรเลยฮะ แม่บอกให้ไม่รู้
มึงถามตัวเองก่อนว่ามึงจะออกตอนไหน
ไม่รู้ ฝากกดไลค์กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิป
ใหม่ๆนี้
และก็มาเป็นครอบครัวใหม่ของพวกเราด้วยล่ะ นะ
เดี๋ยวเราไป
ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวลงคลิปใหม่แน่นอนแต่ก็ช้าหน่อยนะ เออปิดแล้ว